กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการคลิปด้วยครับผม
เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่ว่าจะ
กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของเรื่องของการจัดทีมตัวละครครับ นี่ก็เป็นพื้นฐานหลักหรือปัจจัยหลักต่างๆ ในการเล่นเกมของ World Fishing Championship ครับ ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าการสร้างรายได้ของเราหลักๆ มันจะอยู่ในส่วนของ Championship นั่นเองครับ ถ้าเราเข้าไปในตัวเมืองนะครับ เราก็จะเห็นกิจกรรมนะครับในส่วนของ Championship เนี่ยเราเนี่ยจะต้องไปแข่งจับปลากับเพื่อนๆครับ ซึ่งเราจะต้องแบบว่าจับปลาให้ได้ตัวแบบระดับที่ไล่มาเลยนะครับ ระดับปลาที่เราจำเป็นต้องจับและหา point หรือคะแนนเนี่ยมาสะสมให้เยอะที่สุดภายใน 1 วันนะครับ เพราะว่า rank เนี่ยเขาจะจัด reset ก็คือ 1 วันนะครับ 1 วันเนี่ยเขาก็จะแจกรางวัลให้กับเราเลยนะ ก็คือหมายความว่ามันได้เยอะมากนะครับนี่ก็คือการหารายได้ของเกมนี้ ฉะนั้นนะครับการจัดทีมตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยหลักและก็สำคัญมากๆครับ ซึ่งการจัดทีมของเราอ่ะผมจะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะครับ ซึ่งทั้งหมดในเกมเลยนะครับ มันจะมีแค่ 2 ประเภทเท่านั้นในการจัดทีมก็คือ PVP แล้วก็การตกปลาแบบทัวร์หรือทั่วไปนั่นเองนะครับ ปลาที่เราจะตกนะครับในส่วนของ Championship เนี่ยก็จะไล่มาเลยครับตามคะแนนเลยนะ ก็คือจากเรื่องชื่อนะครับมาเลยนะ มันก็จะมีคะแนนให้กับเรานะครับตามระดับเลยนะ เรื่องชื่อเนี่ยคะแนนมันจะเยอะกว่านะครับ มันก็จะให้ตามระดับพื้นที่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะให้ตามนี้เลยนะ แต่ว่าปลาที่จะให้คะแนนตามระดับที่สูงที่สุดเนี่ยก็ไล่มาเลยครับจากเรื่องชื่อตำนานหายากนะครับ อะไรแบบนี้นะ ตามสภาพของเมืองที่เราอยู่นะครับ โอเค จากนั้นนะเราจะมาพูดถึงว่าการจัดทีมครับหลักๆเนี่ยให้เราเข้าไปที่ตัวจัดตัวละครนะครับ มันก็จะมีทีมหลักแล้วก็ทีมรองนะครับ ตัวนี้เนาะ2ตัวนะครับพอเราไปจัดทีมเนี่ยแรกๆเลยนะครับ พื้นฐานหรือ basic ของคนที่เริ่มมาใหม่เนี่ยง่ายๆเลยครับ ก่อนที่เรายังไม่รู้ว่าตัวไหนที่มี skill หรือมี op ที่ดีเนี่ยให้เพื่อนครับจัดใส่อัตโนมัติเลยครับ อย่างนี้นะ PVP หรือเราจะจัดทีมแบบการต่อสู้แบบทั่วไปนะครับ อย่างเช่นของผมนะครับ ถ้าผมเลือกนะ ระดับความเชี่ยวชาญนะครับ ผมจะเลือกแบบเชี่ยวชาญแบบการทัวร์นะครับ ถ้าผมเลือกแบบเชี่ยวชาญแบบการทัวร์เนี่ยก็หมายความว่าเขาจะจัดใส่เซตให้กับเราเลยตามค่า op นะครับ หรือ buff นั่นเอง buff เนี่ยทั้งหมดนะครับในเกมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 6 buff นะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับอันนี้ buff damage น้ำวน buff damage ทั่วไปนะครับ แล้วนะครับถ้าเราจัดใส่อัตโนมัติแบบนี้ก็คือ เขาจะหมายความว่าเขาจะจัด buff ตัวที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ buff แบบไม่ซ้ำกัน เพราะการที่เราจะเอาไปเล่นแบบทัวร์นะครับ หรือเล่นแบบตกปลาธรรมดาเนี่ย buff เนี่ยไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ ถ้าเราจัดตัวละครที่อยู่ buff เดียวกันเนี่ยซ้อนทับกันเนี่ย buff จะไม่เกิดผลนะครับ อย่างเช่นนะ ผมจะจัดให้เพื่อนดูนะครับอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยผมก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่2นะครับผมก็จะเอาออกตัวนี้นะ แล้วผมจะลองใส่เรียนดูนะครับ เห็นไหมมันก็จะเกิดคำว่า เกิด option ซ้ำซ้อนนะครับ ก็คือมันมี buff เหมือนกันก็คือ buff น้ำวนนั่นเองนะครับผมถ้ามันมี buff น้ำวนเนี่ยมันจะใช้ซ้ำกันไม่ได้งั้นก็แสดงว่า มันเป็นแค่แบบว่าเราใช้ได้แค่ skill นะครับแต่ค่า op ของตัวละครน่ะซ้ำซ้อนหรือรวมค่าไม่ได้นั่นเองครับอย่างเช่นนะผมจะกดให้เพื่อนๆดูนะครับอย่างเช่นตัวแรกนะตัวแรกเนี่ย buff ก็คือ buff ก็คือเพิ่ม damage ทั่วไป 40% นะครับแล้วก็เรียนนะ เรียนเนี่ย damage ทั่วไปเพิ่ม 18% เห็นไหมมันเป็น buff แบบเหมือนกันครับผมก็คือถ้า buff เหมือนกันเนี่ยมันจะไม่สามารถแบบว่า เพิ่มหรือทับซ้อนกันได้นั่นเองครับถ้าเรากดดู buff ตรงนี้ครับนี่นะ buff เนี่ยก็คือ damage น้ำวนนะครับเราจะเห็นว่าน้ำวนทั่วไปเนี่ยอันแรกเนี่ยอยู่ที่ 40% เองนะครับปกติแล้วถ้าตัวนี้ 40 นะครับ ตัวนี้ 40 แล้วก็ตัวนี้อีก 18 นะครับรวมกันเนี่ยมันก็จะเป็น 58% ใช่ไหมแต่การที่เราจะจัดทีมไปจับปลาแบบทั่วไปนะครับมันจะ ทับซ้อนกันไม่ได้นะสำหรับ op นั่นเองครับเขาก็เลยแบบว่าให้เราเนี่ยพยายามที่จะหาตัวละครนะครับที่อยู่คนละ buff นะมาใส่ให้ครบใน6 buff นะครับมันถึงจะมีแบบว่าประสิทธิภาพจริงๆแล้วตัวละครนะครับที่มี buff เยอะที่สุดเนี่ยก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับในแต่ละ buff นะเราจะเห็นนะครับในแต่ละ buff เนี่ยตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยก็คือมีความสามารถหรือ buff ที่มีค่าเยอะที่สุดนั่นเองครับผม แล้วก็จะเข้าใจไหมครับทำไมมันถึงใส่ตัวนี้ให้ผมใช่ไหมเวลามันจัดใส่อัตโนมัตินะครับนี่นะ มันใส่ตัวนี้เพราะว่าผมไม่มีตัวนี้นะครับถ้าผมมีตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใส่ลาเชลนะครับลาเชลเนี่ยก็จะถูกจัดเข้าไปในทีมหลักนั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมมีตัวนี้แทนนะเขาก็เลยจัดตัวของกิมี่นะครับให้กับผมนะ นี่เวลาเรากดใส่อัตโนมัตินะครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แบบว่าลักษณะนะในการจัดทีมนั่นเองครับหลังๆนะครับหลังๆเราจะไม่ได้ใช้แบบนี้หรอกครับเพราะว่า อันนี้ผมต้องขอพูดกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่านี่ก็คือช่วงแรกนะครับพื้นฐานเลยว่าทำไม buff ถึงต้องจัดแบบนี้นะครับมันถึงจะได้ครบ buff ทั้งหมดนะเห็นไหม buff ผมก็จะเยอะมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเราจัดแบบทับซ้อนกันเนี่ย buff เราจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับเวลาเราจะไปลงตกปลานะหลังๆเนี่ยที่ผมพูดนะครับหลังๆเนี่ยเขาจะใช้ในตัวที่มันมี skill ที่มีประโยชน์มากกว่านะครับประโยชน์อะไรบ้างนะครับในส่วนของ skill skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า ทำให้ปลามันไม่ตกกรอบนะครับก็คือปลาเนี่ยเวลามันดึงนะครับมันก็จะตกขอบพอมันตกขอบเนี่ยมันก็จะหลุดนะครับปลาเนาะเขาก็จะหา skill ที่แบบว่าอย่างเช่นน้ำวนนะครับตัวที่สามารถทำให้ปลาเนี่ยกระเด็นกลับมาที่อยู่ตรงกลางได้เหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้นะตัวที่มันมีประโยชน์ส่วนใหญ่นะครับผมโอเคทีนี้ผมพูดในส่วนของแบบว่าทีมที่เราจะจัดไปในส่วนของทีมปกตินะครับแต่ถ้าเป็นทีม PVP เนี่ยก็คือผมต้องขอพูดอย่างนี้ครับ buff หรือ option มันเนี่ยสามารถทับซ้อนกันได้ครับเดี๋ยวผมจะไปจัดทีมในส่วนของ PVP ให้เพื่อนดูนะครับมันคนละอย่างนะในส่วนของ PVP เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับเราจำเป็นต้องไต่ rank เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไต่ rank เนี่ยมันจะสามารถนำมาพัฒนาตัวละครของเราได้นะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะ PVP เนี่ยว่า PVP จะนี่ไง นี่ก็เป็น PVP นะครับอ่ะทีนี้ผมจะจัดทีม PVP ให้เพื่อนดูนะครับ ในส่วนของ PVP เนี่ย buff เนี่ยสามารถทับซ้อนกันได้ครับ เราสามารถจัด buff เฉพาะที่มี buff เชี่ยวชาญของ battle นะครับ อย่าลืมคำนี้นะครับ buff เชี่ยวชาญของ battle เท่านั้น ที่จะสามารถนำไปใช้ในส่วนของ PVP ได้ครับอ่ะโอเค ถ้าเรากดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวละครที่มี buff battle นะครับ เขาจะโชว์ให้กับเราเลย ตัวละครแค่นี้นะครับที่มี buff battle เนี่ย ตัวอื่นเนี่ยจะไม่มี buff battle นะครับ ก็ถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยอย่างเช่นผมออกให้เพื่อนดูนะ ถ้าสมมุติว่า ผมใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เห็นไหมมันไม่มี buff battle นะครับ buff มันก็ไม่มีนะเห็นไหม ไม่มี buff เลยนะครับสำหรับ buff option เนี่ยไม่มี แต่ถ้าผมใส่ตัวละครที่อยู่ข้างบนนะครับ ตัวละครที่อยู่ข้างบนนะใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยนะครับ เห็นไหม buff ก็จะเยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมมันก็จะมีช่วงเวลาโบนัสและคะแนนปฏิบัติเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็คะแนนปฏิบัติเพิ่มขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ยก็คือสามารถ ทับซ้อนกันได้ก็หมายความว่า buff ทั้งหมดนะครับ สามารถรวมกันได้นั่นเองนะอันนี้คะแนนปฏิบัติ 10%เห็นไหม op ที่อยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือ op เกี่ยวกับการ battle นะเห็นไหม10%ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถนำมารวมกันได้ครับ เป็นคะแนนปฏิบัติ 40%และคะแนนช่วงโบนัสนะครับก็ 100%ทั้งหมดเลยนะครับ เขาก็จะเอา buff ที่สามารถเนี่ยมีคุณสมบัติแบบนี้แหละสามารถทับซ้อนกันได้นั่นเอง นี่ก็คือในส่วนของ PVP นะครับ ในส่วนของเบ็ดเนี่ยเบ็ดก็ต้องใช้ op นะครับ ต้องใช้ op battle เหมือนกันนะ op battle เนี่ยมันก็จะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นเบ็ดประมาณนี้เบ็ดเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับ แล้วชื่อ buff เนี่ยเพื่อนๆลองดูชื่อ buff นะ buff เนี่ยก็คือคะแนน action นะครับ เพิ่มขึ้น 20%คะแนน action เนี่ยหมายความว่าคะแนน snap damage นะครับ snap damage เนี่ยหมายความว่ายังไงครับ ก็คือ damage ที่เวลาปลามันกระเด็นขึ้น เราก็ใช้เมาส์เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา อันนั้นก็คือทำ damage snap นะครับ แล้วพอเวลาปลาตกเนี่ย เราก็สามารถกด snap ได้อีกครั้งก็หมายความว่าทำ damage ได้ทั้งเวลาปลากระเด็น แล้วปลาตกลงพื้นผิวน้ำเราก็ทำการ snap ได้อีก หมายความว่า snap เนี่ยมันคือ damage หลักๆ อีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับนี่ก็บอกเลยนะ แล้วคะแนน action เนี่ยเราจะสามารถเพิ่มได้ครับ โดยการเพิ่มที่อยู่ จุดเรือนะครับ เรือที่เราเลือกใช้เนี่ยเราควรจะเปลี่ยน op นะครับ ต้องเลือกเรือที่เป็นเรือ PVP โดยเฉพาะครับ อย่างเช่นเรือตัวนี้นะครับ ของผมเนี่ยมันเป็นเรือ PVP นะ เพราะว่า PVP ตรงไหนครับ เพราะคะแนนนะครับเพราะ option เนี่ยผมปรับเป็น คะแนน action 20%ครับ แต่ถ้าเป็นเรือนะครับแบบนี้แบบนี้คือเรือที่เอาไว้ใช้ตกปลาแบบทั่วไป ผมใช้ในส่วนของ Damage Snap 50%ครับผมโอเคนะ ถ้าเป็นโจมตี Damage Snap 50%อย่างนี้ครับ มันไม่สามารถใช้ใน PVP ได้นะครับ มันเป็น op ไม่สามารถใช้ได้ มันต้องเป็น op แบบ Battle เวลาเราเปลี่ยน op ครับเราก็ติ๊กดูก็ได้ครับ op ที่ใช้ใน Battle เนี่ยเขาก็จะเขียนไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีอยู่4 op Battle นะ ตรงนี้ครับผม4 op ที่สามารถใช้ใน PVP ได้ ตัวข้างบนเนี่ยอันนี้ก็คือสามารถใช้แบบทั่วไปได้ครับ จนถึงเสริมนะครับ จนถึง op เสริมตรงนี้นะ โอเคไหมตรงนี้แหละครับ นี่ก็คือวิธีการจัดนะครับ เวลาเราจะเล่น PVP แล้วก็หรือเวลาเราจะจับปลาในแชมเปี้ยนชิพนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปจัดทีมตกปลาแชมเปี้ยนชิพให้กับเพื่อนๆดูครับอันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะจัดก็คือตัวละครเรามาจัดตัวละครก่อนละกันครับ ตัวละครเนี่ยผมจะใส่ในส่วนของ ผมจะเลือกแบบอัตโนมัติก่อนนะครับ เชี่ยวชาญแบบการทัวร์ก่อนนะ แล้วทีนี้ผมก็จะมาเลือกดู skill นะครับของตัวละครเนี่ยว่าผมจะได้ใช้หรือเปล่า ตัวนี้นะครับผมก็ได้ใช้นะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า buff น้ำวนเนี่ยผมได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือผมไม่มีจิ๊กซอว์ up นะครับ ผมได้แค่เลเวล1นะครับ damage มันจะไม่แรง ผมก็ไม่สามารถแต่ว่าเวลาไปเจอปลาตัวใหญ่นะครับ ผมก็จะไม่สามารถมี damage พอที่จะไปล้มปลาใหญ่แล้วก็จับปลาใหญ่ได้นะผมก็ไม่จำเป็นนะครับ ผมก็เอาออกนะ อันนี้ก็คือช่วงหลังๆแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มดูแบบลักษณะของปลาว่ามันจับยาก คือปลามันจับยากอยู่แล้วนะครับ ปลาเรื่องเชื่อ เราต้องเอาแบบว่าตัวละครที่สามารถแบบทดแทนเรื่องของน้ำวนได้นะครับ นี่ก็คือผมจะเอาเลียงเข้านะครับ พอจากนั้นนะครับตัวที่2เนี่ยผมก็เอาตัวนี้เข้าอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกลาวาไฟมานะครับ ซึ่งมันทำ damage แบบแรงมากๆ คือเป็นตัวเดียวที่ผมสร้าง damage ให้แรงสุดนะครับ ก็คือตัวนี้แหละ ตัวอื่นเนี่ย damage จะเบากว่านะครับสำหรับตัวตำนานตัวนี้นะ ตัวที่3เนี่ยคือตัวนี้ผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะผมก็ใช้เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถคือ ในการที่จะสร้างกรงนะครับ เพื่อขังปลาพอขังปลาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ปลากระเด็นขึ้น พอปลากระเด็นขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ในส่วนของ snap damage ได้นั่นเองครับ ซึ่ง snap damage เนี่ยเราจะ ยิ่งเราทำให้ปลามันกระเด็นขึ้นนะครับ เราก็จะยิ่งมีสามารถทำ damage snap ได้นะครับ เพราะว่าตัวเรือมันจะไปทำ combo กับตัวเรือครับ ตัวเรือของผมเนี่ยมันก็คือมี damage snap นะครับ 50%เนี่ยมันจะทำให้การ snap ของผมเนี่ยมันแรงมากขึ้นนะครับ ยิ่งทำให้ปลามันกระเด็นขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงขึ้นด้วยนะครับ แต่ทำไมผมเอาเรียนมาใส่นะครับ เพราะว่าเรียนเนี่ย จำเป็นมันต้องมีนะครับ เพราะว่าผมต้องเอาเรียนเข้า ซึ่งปลาเนี่ยเวลามันหลุดกรอบนะครับเวลามันกำลังจะหลุดกรอบเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวใดที่ทำให้ปลามันหยุดนิ่งได้นะครับ หรือทำให้ปลาเนี่ยมันกลับเข้ามาในกรอบได้เนี่ยเราก็จะไม่เสียในส่วนของถังเชื้อเพลิงไปนะครับผมเบ็ดมันจะไม่ตึงนะครับ มันจะลดการตึงลงทำให้เราแบบว่าเราเนี่ยสามารถควบคุมปลาได้นะครับ ช่วงที่ปลามันกำลังที่จะตกขอบเนี่ยมันก็จะกลับมาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือความสามารถของเรียนก็คือผมจำเป็นต้องเอาเข้ามา นี่ก็คือ 3 ตัวที่ผมเลือกนะครับที่คิดว่าจะนำไปใช้ แต่ว่าปัญหาก็คือตัวนี้ของผมนะครับซาร่าเนี่ยมันเวลน้อยเกินไป ผมก็เลยไม่อยากได้นะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องยอมทับซ้อนได้นะครับเพื่อที่จะหาตัวที่ damage มันสูงนะครับมาทดแทนตัว damage สูงเนี่ยผมก็จะมี 2 ตัวนะครับก็จะมีตัวเฮเลนนะครับเฮเลนเนี่ยเวลามัน เรียกนกมาจิกนะครับ คือมันแรงมากๆนะเอาจริงคือแรงแรงพอสมควรเลยนะครับ และก็เปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับที่ผมใช้ประจำก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเรียกปลาวาฬนะครับปลาวาฬเนี่ยมาทับสำหรับของปลานะ ก็ถามว่ามันโอเคไหมมันก็ได้นะ มันก็ได้นะครับ มันก็ได้แต่ว่ามันยังสู้เฮเลนไม่ได้ครับ ซึ่งตอนนี้เฮเลนมันเลเวล11 มันแรงกว่านะมันก็ต้องดูจากลักษณะแบบนี้แหละครับ เวลาเราเลือก skill เนาะถึงแม้ว่ามันจะทับซ้อนก็ช่างไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนของต่อมานะครับข้างล่างเนี่ยคือเราต้องดู op ว่าเราพอใจกับ option ของเราไหม damage snap นะครับ ตอนนี้ของผมอยู่ที่ประมาณ 70%แล้ว ถือว่าโอเคนะครับ สามารถได้ทำตัว snap เนี่ยแรงขึ้น สามารถเอา option นะครับ หรือเอา buff เนี่ยมาเพิ่มเติมได้ มันก็เลยแบบว่าทำให้เราสามารถตกปลาได้ง่าย CP เนี่ยยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกว่าถ้าเราอยากได้ CP เยอะเนี่ยเราก็เอาตัวเลเวลเยอะเข้าใช่ไหมแต่การเอาตัวเลเวลเยอะเข้าเนี่ยมันบางทีมันไม่ได้จำเป็นกับตัวปลานะครับ เราต้องดูลักษณะตัวปลานะ อย่างที่2ครับที่เราจะต้องดูก็คือในส่วนของเรื่องของตัวเบ็ดครับผมถ้าเราดูเรื่องของตัวเบ็ดนะ ตัวเบ็ดเนี่ยของผมมันเป็นเบ็ด PVP นะครับ ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนนะเป็นตัวนี้ครับผมที่มันจะเพิ่ม damage ในการตกปลาให้กับผมครับ เราจะเห็นนะครับ damage ทั่วไปจะเพิ่มขึ้น 30%อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ตกปลาแบบทั่วไปหรือแชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับตัวเรือก็ถูกแล้วนะครับ ตัวเรือก็จะเป็นตัว damage snap นะ 50%โอเคเราไปเลยเดี๋ยวขอใส่ buff อีกทีครับ คือถ้าเราใส่ buff เนี่ย คือปลาตัวใหญ่มันจะติดนะ ผมแบบว่าอยากต้องการ ให้เพื่อนๆได้ดูแบบว่าตอนตกปลาตัวใหญ่ โอ้โห กดอย่างเกลือ <laughs> กดอย่างเกลือเลยรอบนี้ ขอ เอ้ย เรื่องชื่ออยู่ เรื่องชื่อ ขอเรื่องชื่อมา กลิ่นมันหอมห่วยอ๋อ ตัวเล็กไม่เอาเรื่องชื่อมา อ๋อโหตัวเดิมมึงจะชอบเหยื่ออะไรขนาดนี้เรื่องชื่อเรื่องชื่อ โอ้โหสะบัดสะบัดหนึ่งทีขออีกรอบ อย่างนั้นแหละมา ขอดูเรื่องชื่อครับ126เกตนะครับมา ลองดูครับ big fish ด้วยแล้วก็ new record ตัวนี้ครับ เจ้าสู้ไหวหรือเปล่าต้องลองครับมาแต่ตัวนี้แบบว่าดื้อเลยนะบอกเลย snap หนึ่งครั้ง snap ครั้งแรก 33,000ไม่ติดโอ้ แย่แล้ว snap ครั้งที่2ไม่ติดครับ snap ติดดิ33,000นกจิก 140,000 snap อีกทีโอ้โหไม่ติด <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้จะตกกรอบแล้ว มา66หลอด อึ๊บ snap หนึ่งทีแล้วก็ snap อีกหนึ่งทีครับโอ้โห true damage มาแล้ว คลิกกลับมาเพื่อน โอ้ skill ไม่มาโอ้ปากำลังใช้ skill ครับเรียบร้อยแน่ผมว่าเรียบร้อยแน่มันใช้ skill แล้ว ติดมึน stun โอ้โหผมติด stun ครับ snap snap ติด snap ติดโอเค snap ติด2ครั้ง น่าจะอยู่มั้งน่าจะอยู่มั้งรอครับรอนกจิกรอนกจิกอ่ะลาวามาก่อน 240,000ไปดิกระเด็นเข้ามากับตรงกลาง เรียบร้อยสวยครับ เรามาดูครับจะได้ระดับไหนขอแบบ point สูงได้ไหม point 10โอ้ ระดับ SS ครับผม สุดจัดเลยนะ ว้า point อยู่ที่118ครับโคตรสวยเลยครับตัวนี้บอกเลย โคตรแจ่มเวอร์ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเปลืองเหยื่อนะตกเยอะไม่ได้ครับ ตกเยอะไม่ได้เปลืองเหยื่อโอเคครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็จะเป็นแนวทางในการจัดทีมนะครับคลิปอาจจะยาวหน่อยนะก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมพยายามที่จะตัดให้สั้นที่สุดแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวที่มันเป็นเนื้อหาให้ได้เยอะที่สุดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม